คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าของแม่พญาเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะกล่าวคำว่าสวัสดีกับสุผู้สุคนนะคะสำหรับ FC แอดเพน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะสิมาเว้าเรื่องเจ้าของมาเป็นยูทูบเบอร์สืบเนื่องต่อมาจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องเอาคอยลำดับนำเบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ พี่น้องบ่อยากเฮ็ดเป็น EP นั่นนี่ดอกพี่น้องเนาะค่อยๆลำดับจัดสรรไปมื้อไหนมีโอกาสก็จะมาเว้าเรื่องเจ้าของนำนะคะสำหรับมื้อนี้สิมาเว้าว่าเขามาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเป็นจังใดนะคะ เขามาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ พี่น้องผ่านกฎเกณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องบาดนี้ก็โอ้เฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมางูงูป่าป่านะคะเฮ็ดถูกแน่บ่ถูกแน่ด้วยมีความผู้ติดตามหลายขึ้นแล้วนะคะหาลังผู้ลังคนเพิ่นก็เข้ามาเป็นหมู่เป็นพวกนะคะ พี่น้องเพิ่นมาสอมาถามอันนั่นอันนี้ก็บอกเพิ่นไปแบบโป่งโล่งเป่งเลงเฮ็ดจังใดแบบใดบอกเพิ่นไปหาดูดของดูดเก็บ <laughs> ตามสูตรนะคะ พี่น้องบ่รู้เด้เฮ็ดจังไดก็บอกไปตัวบอกไปตามที่เจ้าของเฮ็ดนี่ล่ะนั่นหมายความว่าคนรู้บ่จริงก็ตอบไปแบบบ่จริงนั่นล่ะเนาะแม่นบ่พี่น้อง ไปไปมามาบอสโจบัดนี้พี่น้องบอสโจก็คือพ่อหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่แอดเพนนี่ตามติดชีวิตอีหลาน้อยมาแต่แรกเริ่มเดิมที่แอดเพนเองก็บอกว่าแอดเพนมาขอเกาะกระแสเพิ่นนะคะ พี่น้อง เพราะว่ากระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกำลังมาแฮงแล้วก็มาแฮงมาจนฮอดซุมื้อนี้ละพี่น้องนะคะไอ้เพนเองก็บอกว่าไอ้เพนเลือกที่จะมาตามอีหลาน้อยละส่งสิดังไปเงาๆอยู่ประมาณนั้นนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะคะพี่น้องดังเง่ามากอีหลีนะคะ2 ปีเต็มนะคะ เข้าสู่ฤดูกาลที่3แล้วนะคะไอ้เพนเองก็บ่ไปเว้าเรื่องผู้อื่นหรอกเว้าแต่เรื่องอีหลานี่ล่ะนะคะพี่น้องเนาะประมาณนั้น ไปไปมามาบอสโจนะคะ พี่น้องเพิ่นมาสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อบัดนี้พี่น้องก็เฮ็ดให้เพิ่นลำดับจัดสรรเรื่องเล่าของเวลามาลงตัวตอนช่วงเพิ่นปิดฤดูกาลที่ผ่านมานี่แหละนะคะก็เฮ็ดให้เพิ่นนี่ว่างเว้นจากการแสดงแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็กะว่าเพิ่นสิได้ทำการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อในช่วงเพิ่นปิดฤดูกาลแต่มันก็ผันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นได้หันมาพอดีว่าเพิ่นเชิญไปเป็นวิทยากรร่วมอยู่มหาลัยชื่อดังของอีสานนะคะพี่น้องประมาณนั้น เพิ่นก็เลยไปเพิ่นถูกรับเชิญไปเป็นลักษณะของเป็นผู้เอิ้นว่าเป็นผู้ไปแบ่งปันประสบการณ์เรื่องเล่าของโลกโซเชียลประมาณนั้น และที่สำคัญก็คือบอสโจเราเป็นคนแบบชนิดที่ว่าความจำดีนะคะแล้วก็มองเห็นโอกาสพอแต่เราไปเป็นศิลเป็นเอิ้นว่าหยังเป็นอาจารย์รับเชิญแล้วเราคิดว่า การที่มาจับมือทำนี่มันจะเฮ็ดให้เข้าใจได้เร็วขึ้นสำหรับตัวเราคือเจ้าพ่อคอนเทนต์อยู่แล้ว เจ้าพ่อโซเชียลตอนนี้ ที่เฮ็ดให้อีหลาน้อยโด่งดังดันดันอีหลาน้อยมาได้ก็ย้อนว่าเราเอาเข้าสู่โลกโซเชียล บ่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดบ่ว่าจะเป็นทุกแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มนะคะพี่น้อง บอสโจเราสามารถที่จะนำเข้าสู่สายตาของผู้คนได้ทั่วโลก ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีดีในตัวแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นถึงมาเชิญเราไปเป็นอาจารย์รับเชิญ เราเองก็เลยมองออกว่าเออเนาะถ้าจังซั่นสิเปิดคอร์สสอนแบบจับมือทำเลยจะเป็นจังไดสิดีบ่ เราก็เลยเปิดคอร์สแรกพี่น้อง เราตั้งชื่อว่าเราชื่อโจเนาะพี่น้องเนาะเราตั้งชื่อว่า JO1 เมื่อ JO1 เปิดสอนบัดนี้พี่น้อง เปิดสอนผ่านไปนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่า จะมีผู้เข้าเรียนประมาณบ่ถึง100นะคะ บาดนี้พ่อจะเปิดสอนแล้วก็เฮ็ดให้เป็นที่ฮือฮาเป็นว่ามีคนฮู้จัก เป็นยูทูบเบอร์รอบตัวเราเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวสองเท่าตัวนะคะ เราก็เปิดโอกาสให้ไปถ่ายทำหน้าเวทีโน่นนี่นั่นได้นะคะก็เฮ็ดให้ผู้คนบอกเลยว่าอยากจะไปเรียนเพิ่มเติม ซึ่งแอดเพนเองพลาด JO1 แอดเพนไปบ่ทันหมู่ดอกนะคะเทิงบ่ทันได้คิดว่าสิไปหรือเปล่ายังไงแบบใดถ้าเพิ่นจัดรอบสองนี่คือสิทันอยู่ซั่น เพิ่นก็จัดรอบสองต่อเลยแหมพี่น้องแอดเพนเองก็เลยตัดสินใจไปเรียนเป็น JO2 นะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็เลยได้นามสกุลมาใหม่ได้บ่านี้ซึ่งก่อนหน้านี้แอดเพนเองใส่ชื่อว่าเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้อง ABJ ชื่อลูกของแอดเพน3คนนะคะบาดนี้แอดเพนเลยเปลี่ยนมาเป็น JO2 นะคะพี่น้อง เปลี่ยนเป็นใส่คำว่า JO เข้าไปก็คือ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะคะพี่น้องประมาณนั้นนะคะแอดเพนก็เลยได้ชื่อว่า JO2 นะคะ แล้วก็ได้รับความรู้ได้พี่น้อง ไปเรียนนี่มีความรู้กลับมาจากงูงูป่าป่าบ่รู้เรื่องอีหยังนะคะก็เฮ็ดให้แอดเพนพ่อรู้เรื่องเด้พี่น้องบาดนี้ บอสโจเพิ่นก็จะสอนวิธีเฮ็ดปกจังใดแบบใด แอดเพนเองก็พอสิมีความรู้บ้างเล็กน้อยเด้อพี่น้องจับต้นชนปลายได้ถูกแน่บ่ถูกแน่นะคะ ตอนนี้ก็บอกว่าพ่อเข้าใจ แต่ก็ยังบ่ทันได้ก้าวหน้าปานใดนะคะด้วยเวลาด้วยความกล้าแสดงออกก็ยังบ่มีหลาย มากพอนะคะ จังใดก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC เขามาติดตามเบิ่งนำแน่ก็แล้วกันนะคะ ฝากช่องน้อยๆของแอดเพนนะคะพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆ FC เด้อจ้าเด้อเพชรแสงตะวัน JO2 นะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยเด้อจ้าเด้อถ้าเพิ่นบอกว่าขอบคุณแล้วจังซี่ก็ต้องซอยเนาะพี่น้องนะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องแล้วก็กดติดตามกับทางช่องนำกันแล้วกันนะคะพี่น้องเนาะนี่คือความเป็นมาของการมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องแล้วตอนนี้ก็คือถือว่ากำลังมาได้ ดีนะคะพี่น้องดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละดีขึ้นมือละเม็ดทอเม็ดง่าเม็ดเข่าก็เอาดอกนะคะพี่น้องฝากพ่อแม่ๆค่อยติดตามแน่ก็แล้วกันนะคะบ่ไปเว้าเรื่องผู้อื่นดอกพี่น้องเว้าเรื่องอีหลาน้อยกับพ่อโจอยู่นี่ล่ะวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะแต่ละมือแต่ละเดย์นะคะกะมือนี่ก็สิลงคลิปอีหลาน้อยคลิปนึง ลงคลิปพ่อโจคลิปนึง แล้วก็ลงคลิปเจ้าของคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็สิมีแม่พญาสายซ่อมน้ำอีกเด้พี่น้องก็ค่อยติดตาม เดี๋ยวก็สิซ่อมตัวเลขมาเว้าสู่ฟังอีกนะคะแอดเพนลงคลิปอีหลาน้อยมือนี่มี ให้บอกว่ามีตัวเลขพร้อมนะคะพี่น้องตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัวอีหลาน้อยแอดเพนเริ่มมาซ่อมเด้พี่น้อง บ่ซ่อมบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่า บ่รู้คือกันว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับอีหลาน้อยถ้าอีหลาน้อยเว้าเรื่องตัวเลขแล้วมันมักจะใช่นะแม่พี่น้องเนาะต้องคอยติดตามรับชมเนาะตามนั้นนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมไอ้เพ่นก็เว้าเรื่องเล่าของเจ้าของมือละเล็กละน้อยนะคะพี่น้องอย่าเฝ้าเปิดเฝ้านายเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม หากว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นหรือแนะนำมีหยังจังใดกับแอดเพ่นกับคอมเมนต์เขามาได้นะคะพี่น้องท่านใดที่เขามาแล้วพันกดติดตามฝากกดติดตามน้ำแน่ก็แล้วกันนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนนะคะให้เฮงปังๆสุผู้สุคนด้วยจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ